ไปเก็บผักบุ้งมา ไหนล่ะคะ คุณกิติชัย ไปซื้อกับข้าวมาครับ คุณแหม่มคนสวย เลิฟสิบ คุณปู่เล็ก ไปเก็บผักบุ้งมาค่ะ ตะกี้นี่เดินไปเก็บผักบุ้ง พอเดินเอาเอากล้องเดินไปด้วยไม่ได้มัน เน็ตไม่ถึง เน็ตไม่ถึงหลังบ้าน มันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วเนาะ อุ้ยไปก้มเก็บผักบุ้งแค่เนี้ย เจ็บหัวใจเลย เดี๋ยวจะเก็บพริก ดูต้นดูพริกค่ะพริกดกดก คุณกิติชัยนี่แหละคุณแหม่มตะกี้มาถามหา มาถามหาเอ้า สองคนนี่เล่นซ่อนหากันบ่ ได้พริกได้ผักบุ้งแล้ว ไปเข้าบ้านกัน ไปเด็กๆเข้าบ้านมาเร็ว เด็กๆจ๋า มาเร็ว น้องแหม่มได้อะไรกินครับ น้องแหม่มคุณปู่เล็กค่ะ คุณปู่เล็กไปแล้วบอ พอดีไม่ได้ตะกี้ไม่ได้คุยด้วยขอบคุณนะคะ ปู่เล็กที่มาเยี่ยมบ้านค่ะ ขอบคุณเนาะขอบคุณมาเยี่ยมบ้านหลังนี้ มาเยี่ยมบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านก็เดินไปเดินมา <laughs> เจ้าของบ้านก็ไปอยู่กับหมอง ของบ้านก็ไม่อยู่กับที่ <sighs> อืม อู้ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ เห็นบอพี่น้อง เห็นท้องฟ้างามบอ ท้องฟ้าก็สวยสวยนะ ท้องฟ้าสดใสยามเย็น <coughs>